สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mokris นะคะ วันนี้ก็จะมาในเรื่องแบบซีเรียสนิดนึงเนาะ ก็วันนี้จะมารีวิวการมาเรียนปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษตลอด1ปีที่ผ่านมานะคะว่าแบบ คุ้มไหม เออหลายคนอาจจะแบบเราต้องไปเรียนปริญญาโทต่างประเทศใช่ปะ อันนี้เรามาแชร์ experience ของเรานะคะ ก่อนอื่นก็เลยเราจะมาแนะนำว่าเราเรียนคณะอะไรเนาะ เราเรียน MSc Finance and Financial Technology นะคะ ก็คือเป็นวิชาที่แบบ กึ่ง Finance ครึ่งหนึ่งกึ่งเทคโนโลยีสำหรับ Finance ครึ่งหนึ่งเป็นเรียกว่า FinTech ก็ได้ คือวิชาที่เรามาเรียนนะคะ ครึ่งหนึ่งก็จะแบบเป็น Finance ไปเลยเทอมแรก เทอมสองก็จะเป็นแบบค่อนข้าง tech หน่อย ก็ ส่วนตัวถ้าแนะนำแอบคิดว่า มัน พอเราเลือกวิชาที่มันเรียนหลายอย่างเกินไปอะ ทั้งคอร์สมันคือคอร์สแค่1ปีถูกปะ มันกลายเป็นว่าแบบแต่ละตัวเราได้เรียนน้อยมากอะ มันไม่ได้เรียนเยอะหรือว่ามันไม่ได้แบบเรียนลึกมากพอที่จะเอาไปเปลี่ยนสายอาชีพได้ ส่วนหนึ่งต้องพึ่งพาการเรียนรู้ด้วยตัวเองเยอะมาก แบบมากๆก็คือแบบอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มก็ต้องไปอ่านเพิ่ม ถ้าสมมติอยากทำงานสายนี้นี่นี่นี่มหาลัยไม่ได้สอนครบทุกอย่างอะไรเงี้ย มันก็ แอบ ต้องไปอ่านเพิ่มเยอะ เยอะอยู่อะเนื่องจากว่ามันเป็นแบบคอร์ส1ปีใช่ปะ เทอมแรกเป็น Finance เทอม2เป็นเทคโนโลยี กลายเป็นว่าเราได้เรียน Finance แค่แบบตัว2ตัวอะไรเงี้ย แล้วมันไม่ได้แบบ มากพอที่จะทำให้เราแบบเข้าไปทำงานในสาย Finance อย่างมั่นใจขนาดนั้น อันนี้คือส่วนตัว ก็เลยคิดว่า เออแบบอาจจะต้องไปเรียนพวกใบ cert เพิ่มแบบที่เป็นแบบ ใบ cert เกี่ยวกับการลงทุน การจัดการเงินอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาแบบมีปล่อยๆออกมาหรือว่าของประเทศไทยมันก็จะมีแบบ ที่สอบไปสอบเองได้อะนะ มันก็อย่างนั้นก็คิดว่าช่วยได้ค่ะ แต่ว่ามาเรียนที่นี่ก็ไม่ได้แบบได้ความรู้อะไรที่แบบ ลึก ถึงขั้นแบบที่เราเรียนปริญญาตรีนะ เรียนที่นี่มันออกแนวแบบ เพื่อนที่เรียนไฟแนนซ์บอกว่าวิชาที่เราเรียนไฟแนนซ์ก็คือเรียนเยอะเรียนลึกแต่ว่ามันก็ไม่ได้ครอบคลุมมาก ส่วนวิชาที่เป็นสาย tech ออกแนว Introduction อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้เลือกมหาลัยที่แบบดังด้าน tech ขนาดนั้น มหาลัยที่เราเลือกเป็นมหาลัยที่ค่อนข้างดังด้านไฟแนนซ์นะ วิชาไฟแนนซ์คือเขาก็สอนดีมาก ส่วนวิชา tech ก็แบบ drop ลงมาเยอะอยู่จากแบบคุณภาพที่ได้จากวิชาไฟแนนซ์ก็คือกลายเป็นว่าแบบ ส่วนหนึ่งเลือกมหาลัยจากชื่อเสียงในคณะนั้นก็ควรจะ <laughs> เรียนคณะนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าถ้าเลือกที่มันไม่ไฮบริดมากแบบ หรือว่ามัน merge หลาย ๆ อย่างรวมเข้าไปด้วยกันมาก ๆ อะไรเงี้ย มันก็น่าจะได้ความรู้แน่น ๆ กว่า ที่จะเรียนแบบเพื่อเราบางคนเรียนแบบวิชาไอ้คณะที่มัน merge รวมกันกลายเป็นว่าแบบ เรียนแบบจับฉ่ายไปทั่วอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ อันนั้นได้อันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนสายอาชีพได้ขนาดนั้นสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนสายอาชีพนะแต่สำหรับคนที่อยากรู้ครอบๆมันก็จะดีตรงที่ว่าเราแบบได้เรียนอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ย แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายการมาเรียนต่อของเรามันคืออะไรถูกปะบางคนมาหาประสบการณ์บางคนมาอยากเปลี่ยนสายบางคนอยากมา แบบ ย้ายประเทศอะไรอย่างงี้ใช่ไหม บอกตรงๆว่าการมาเรียนต่อประเทศอังกฤษ เหมาะสำหรับ คนที่มาอยากเรียนกว้างๆ เพราะว่า แบบเราก็จะได้เรียนรู้อะไรกว้างๆจากมุมมองของคนที่นี่หรือว่าได้ทำ research มากขึ้นได้แบบพัฒนาตัวเองในการแบบ self learning มากขึ้นได้ connection ได้อะไรเงี้ย ส่วน ย้ายสายมัน ความรู้มันค่อนข้างแบบ1ปีมันไม่ได้เรียนอะไรได้เยอะมันไม่ได้ช่วยในการย้ายสายขนาดนั้นถ้าคุณอยากย้ายสายมันต้องแบบ push ตัวเองขึ้นไปอีกนิดนึงด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ด้านการย้ายประเทศก็ ประเทศอังกฤษ ย้ายมายากนะ <laughs> คือหางานที่นี่ตอนนี้แอบยากขึ้นตรงที่ว่า graduate visa อย่างของปีเราอ่ะมันอยู่ได้2ปีถูกปะแต่ต้องจ่ายเงินนะจ่ายเงินทำประมาณ 2,000 ปอนด์อยู่ที่ประมาณ 8-9 หมื่นบาท และอยู่ต่อค่าใช้จ่ายก็ต้องโฮเองเพื่อหางาน หางานที่นี่ขึ้นอยู่กับสายที่คุณจบมาด้วยแบบไม่ใช่ว่าทุกสายหางานง่าย สาย Finance ก็จะอาจจะหางานง่ายกว่าสายอื่นๆนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันเป็น Financial Hub แต่ว่าเขารับแบบ ส่วนใหญ่เขาอยากรับคนที่จบปริญญาตรีที่นี่มากกว่าอันนี้แบบจาก insight นะ แต่ก็ปริญญาโทก็หาได้ยังหาได้อยู่ก็มีคนได้งานมีอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็ ต้องสู้กับค่าใช้จ่าย คือเขาไม่ได้ให้เงินเดือนแบบหวือหวาทันทีที่คุณได้งานต่างประเทศนะมันก็แอบสู้ชีวิตนิดนึงต้องแบบใช้จ่ายน้อยลงเยอะเพราะค่าใช้จ่ายที่อังกฤษแพงมากเขาเพิ่งขึ้นค่าทำวีซ่าขึ้นค่าประกันสุขภาพอะไรเงี้ยแล้วยิ่งตอนนี้พอรัฐบาลอ่ะบังคับให้ บริษัทที่เขาอยากจ้างคนต่างชาติอะต้องจ่ายมากขึ้นประมาณ มันกลายเป็นว่าต่อคนเขาต้องจ่าย working visa ให้ประมาณ 7,000 ปอนด์อะเขาก็แบบ ไม่ได้อยากสปอนเซอร์วีซ่า get ปะแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจ้างคนที่แบบทำงานแค่2ปีแล้วไปอะ แล้วแบบยิ่งปีถัดไปแล้วอะมันให้ graduate visa แค่6เดือน ก็คือหลังจาก6เดือนถ้าไม่มีคนให้สปอนเซอร์วีซ่าคุณก็ไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากแบบจ่ายค่าสปอนเซอร์วีซ่าให้เราขนาดนั้นถ้าเราเป็นแบบ junior level ที่เขาหาจากไหนก็ได้ถ้าเราไม่ได้มีประสบการณ์ทำงานแบบ10ปี10ปีหวือหวาขนาดนั้นอะเขาไม่ได้แบบ เฮ้ยคุณก็เหมือนคนอื่นๆอะทำไมเราต้องแบบสปอนเซอร์วีซ่าด้วยวะอะไรเงี้ย มันก็ออกแนวแบบอย่างนั้น เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังมีบริษัทเล็กๆที่เขายังแบบพร้อมที่จะ offer วีซ่าให้นะแต่มันก็แบบ น้อยอะมันต้องแข่งขันแล้วมันก็แบบ เราไม่ได้แบบไม่ได้ยื่นงานนะ คือเรายื่นไปแบบ500กว่าที่อะ500กว่าที่ในอังกฤษอะได้สัมอยู่แบบไม่ถึง20ผ่านนี่คือแบบยังต้องรอลุ้นต่อไปว่าจะผ่านไปถึงไหนอะไรเงี้ย คือแบบ ยากและเงินเดือนให้น้อยมากคือเดือนแบบ ให้แทบจะขั้นต่ำรายชั่วโมงคูณกันแล้วได้เท่านั้นเลยอะประมาณนั้นเลย คือถ้าเขารับตำแหน่งคือเราไม่junior ไปเลยเราก็จะได้ high level ไปเลย แต่ข้อดีคือถ้าสมมติว่าเราได้งานที่นี่แล้วเราทนอยู่อะ โอกาสการเติบโตมันก็จะแบบ เงินเดือนหลังๆ มันจะได้เยอะ ถ้าเราแบบพยายามย้ายไปสายนู่นนี่นั่นพยายามแบบ ขยับไต่ขึ้นไปอะไรเงี้ยโอกาสโตมันก็ยังมี แต่ก็แอบ ต้องดู condition วีซ่า <laughs> ดู condition วีซ่าแบบ graduate visa อยู่ได้แค่2ปีกับ working visa แบบ เขาไม่อยากจ่ายแล้วอย่างเงี้ยตอนสมัครงานตอนเนี้ยทุกที่ที่แบบเป็นบริษัทก็จะมีช่องถามว่าแบบ คุณ require sponsor วีซ่าในอนาคตไหม พอเราติ๊กปุ๊บก็คือเงียบกริบเลยนะ ไม่มีการตอบกลับอีกเลย คือ ใช่ไหมว่ามันแบบมี barrier เรื่องแบบค่า working visa ที่มันแบบเพิ่งเพิ่มขึ้นประมาณ 60%จากรัฐบาลอะเขาก็เลยแบบ แอบหางานยากในส่วนของการย้ายประเทศ ค่าใช้จ่ายค่ากินอยู่ มาดูด้านค่าใช้จ่ายค่ากินอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ เราไม่ได้เรียนมหาลัยที่มันแบบ top มากเนาะก็คือค่าใช้จ่ายมันก็จะไม่ได้แพง ถ้าเป็นพวก UCL Imperial หรือว่าแบบ LSE อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ ค่าเทอมอย่างเดียวก็ประมาณ2เกือบ3ล้านแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนตัวก็คือเราเรียนมหาลัยที่แบบ เราเลือกมหาลัยตามคณะนะคะ ก็คือเลือกตามแบบหลักสูตรนี้เราอยากเรียนอะไรอะไรเงี้ย ก็มันก็ไม่ได้แพงมาก มันประมาณ25,000ก็ประมาณ1.2 ล้าน1.3 ล้านนิดๆอะไรเงี้ย แค่ค่าเทอม แต่พอรวมค่ากินอยู่ ทุกอย่าง ไม่รวมเที่ยวนะ ค่ากินอยู่ ค่ากินรายเดือน ค่าที่พัก ค่าเดินทาง ค่าอะไรเงี้ย ในเมืองอะไรเงี้ย มันก็จะอยู่ประมาณ2 ล้านบาท ถ้าเที่ยวอีกก็ เราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเที่ยวกันขนาดไหนนะ คือต่อทริปอะมันจะเสียประมาณ100 ถึง 200 ปอนด์ประมาณนั้น เพราะว่าเข้าลอนดอนครั้งหนึ่งก็เสียเกือบสองเกือบเกือบไม่ใช่เกือบ200สิเกือบ100 ปอนด์ได้แล้วนะค่าต่อครั้งก็คือแบบค่าเข้าค่าเดินทางแล้วแต่ว่าเมืองที่เราอยู่อยู่ไกลจากลอนดอนขนาดไหน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ20 ถึง 30 ปอนด์ ก็คือประมาณพันกว่าๆค่าเข้าอะไรเงี้ย แล้วก็ค่าอาหารต่อมื้อที่อังกฤษตกประมาณ 20 ปอนด์ ถ้าเรากินแบบ local ธรรมดา พวกอาหารร้านธรรมดาอะไรเงี้ย สามารถหาต่ำสุดได้ประมาณตกมื้อละ10ถึง15 ปอนด์ประมาณนี้ ก็ยัง500-600 บาท ก็ไม่ได้แย่มาก แต่ ไม่อร่อยและไม่อิ่ม อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการเลือกอาหาร ส่วนใหญ่มันก็ ถ้า พอโอเคขึ้นมาหน่อยกินแบบพออิ่มแบบอิ่มนะ อิ่มแบบอิ่มก็อยู่ประมาณเกือบ30 ปอนด์ ถ้า กินเอาอร่อยด้วยก็จะ พุบพุบพุบขึ้นไปอีก ก็ประมาณนี้ ฉะนั้นแบบค่าเดินทาง ค่ากินต่อเที่ยวที่ไปลอนดอนส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ100 ปอนด์ก็คือ 4,000 บาทต่อหนึ่งครั้งนะ ถ้าไปเมืองแบบค้างคืนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ ตกประมาณ 200 รวมค่าที่พัก รวมค่าอื่นๆใดๆ มื้ออาหารที่เพิ่มขึ้นมา อันนี้คือแบบ budget แล้วนะ คือแบบไม่ได้แบบเที่ยวหรูอยู่สบายเด้อ คือแบบอันนี้คือพื้นฐานมากๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เรื่องภาษา มาเรียนที่อังกฤษได้ภาษาอังกฤษไหมใช่ปะ ขึ้นอยู่กับ เพื่อนที่เราคบมากกว่า คือในคลาสเรียนอะมันจะเป็นเราไปนั่งเรียนใช่ไหม แบบอาจารย์ก็พูดพูดพูด เราก็ฟังฟังฟัง แต่มันไม่ได้แบบ interactive หรือว่า คือมันก็มีseminar ให้เราเข้า แต่มันแบบ ค่อนข้างเป็นแบบรับ input แต่ไม่ได้ ทำ output ขนาดนั้น ก็คือไม่ได้พูด ไม่ได้อะไรขนาดนั้นจากห้องเรียนนะ ก็คืออะให้อย่างมากก็มีประมาณ 10%ที่เป็นคลาสแบบที่เราได้คุยกับเพื่อนร่วมแบบเพื่อนที่นั่งข้างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่า ถ้าอยากได้พูดจริงๆอะขึ้นอยู่กับว่าเราคบเพื่อน เป็นชาติอะไร ถ้าคบแบบเพื่อนต่างชาติก็จะมีโอกาสได้คุยเยอะ อย่างเราอะคบเพื่อนต่างชาติใช่ป่ะ ก็ คุยเยอะแบบภาษาอังกฤษก็พัฒนาแบบภาษาพูดนะ ก็ได้พูดเยอะแต่แบบมันก็ไม่ได้ได้สำเนียงขนาดนั้นนะ เพราะว่าแบบเพื่อนต่างชาติก็คือแบบไม่ได้เป็นเพื่อนแบบ British หรือว่าอะไรขนาดนั้น คือมันแบบ เออเรามีเพื่อนเป็นคนมาเลเซีย คนสเปน คนจีนอะไรเงี้ย มันก็แบบ มันก็จะได้ภาษาอังกฤษแบบ ได้พูดได้สื่อสารได้ฝึกแบบใช้ภาษาแต่แบบไม่ได้ได้สำเนียงขนาดนั้น ก็เราถือว่ามันโอเคนะ คือเราถือว่าเราสื่อสารได้ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย ส่วนภาษาเขียนเราคิดว่าแบบ เออพัฒนาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าในคลาสเรียนเราอะมันเป็นแบบส่ง report เยอะ แล้วเราต้องเขียนเยอะมาก เขียนแบบ เขียน report เขียน assignment อะไรเงี้ย คือมันก็ฝึกเขียนแบบเรียบเรียง ฝึกใช้ภาษาเขียน ฝึกอะไรเงี้ย ซึ่งสุดท้ายเราแบบเราตกตะกอนหลายอย่างเกี่ยวกับเทคนิคในการเขียน report เชื่อว่าตอนแรกเราแบบ ได้คะแนน report ต่ำมากอะ ได้68เต็มร้อยอะ คือแบบชีวิตนี้ไม่เคยได้คะแนนต่ำขนาดเนี้ย แบบ เฮ้ย ที่นี่เขาให้คะแนนกันแบบนี้เหรอวะอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วแบบ เออมันคือแบบ ตอนแรกก็เศร้าใช่ไหม แล้วก็แบบพยายามเรียนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แบบพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ สุดท้ายแบบ report ท้ายๆอะเราได้คะแนนแบบ 80อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังแบบ เออ มันก็ยังใจชื้นขึ้นมาหน่อยแบบ มันก็คือแบบผ่าน A อะ ก็คือเขาก็แบบยอมรับว่าแบบ report เรามันดีอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันยังมีข้อบกพร่องนิดหน่อยแล้วที่เราแก้ได้แล้วก็แบบเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ มันก็แบบ เหมือนทำลายกำแพงว่าแบบ ภาษาอังกฤษเขียนยากว่ะ report เขียนยากว่ะ writing ยากมากเลยอะไรเงี้ย มันกลายว่าแบบเออ ก็คือ push ตัวเองไปอีกระดับหนึ่งก็คือ ถือว่าโอเคอะ สำหรับภาษาเขียนนะ ภาษาพูดแล้วแต่ว่าเราคบกับใครเราอยู่กับใครแบบมาถึงเราแบบ encourage นะว่าแบบถ้าใครมาเรียนอะก็พยายามแบบมีเพื่อนต่างชาติไปเที่ยวกับเขาแบบ คุยกับเขาอยู่กับเขาอะไรเงี้ย อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เรามีเพื่อนต่างชาติง่ายขึ้น คือการอยู่หอของมหาลัย แต่มันก็จะทำให้เราไม่ได้เพื่อนคนไทย เพราะว่าคนคนไทยส่วนใหญ่จะอยู่หอนอก มันต้องแบบ weigh เอาดูว่าแบบอยากได้แบบไหนมากกว่า ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ขอเช็คแบบมีคำถามอะไรอีกไหมนะ ก็ จง มีคนถามมาว่า มีอาจารย์ให้มาทำงานวิจัยเป็น job เหมือนประเทศไทยไหม ก็คือ เออไม่เหมือนนะ คืออันนั้นจะเป็นแบบเด็กปอเอกมากกว่า คือเหมือนปอโทเรา เหมือนเป็นนักเรียนเฉยๆเลยอะเหมือนเป็นนักเรียนแบบ ปีสามปีสี่อะไรเงี้ย แล้วก็แค่มานั่งเรียนทำการบ้านจบอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีแบบ มีใครมาบังคับให้เราทำงานวิจัยอะไรขนาดนั้น แต่เราก็มีthesis มีอะไรเงี้ย คล้ายๆปีสี่มากกว่าคล้ายๆปีสี่มากกว่า ส่วนใหญ่คนที่มาช่วยอาจารย์ทำจะเป็นปีปอเอกเด็กปอเอก แบบเพราะมันเป็นหลักสูตร4ปีอะไรเงี้ย เพราะว่าของอังกฤษ Master Degree มันแค่ปีเดียว อาหารอร่อยไหมที่ไม่ใช่อาหารไทยทำเอง ไม่อร่อยค่ะ อันนี้พูดตรงๆนะ สิ่งที่แบบแนะนำได้ว่าอาหารอะไรที่อร่อยที่สุดในอังกฤษ อาหารจีน อาหารอังกฤษจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยมีสเต็กพอกินได้ แต่แบบไม่ได้อร่อยหวือหวาเท่าที่ไทย อาหารญี่ปุ่น เลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะ มันเป็นอาหารที่เกี่ยวกับวัตถุดิบใช่ปะแล้วมันกลายเป็นว่าวัตถุดิบที่มาที่นี่คือแบบเคี้ยวแซลมอนแล้วเหมือนเคี้ยวทิชชู่อ่ะ อันนี้พูดตรงๆอ่ะมันแบบ ไม่อร่อยอ่ะ คือเราไปกินมาหลายร้านคือแบบ น่าอร่อยเพราะว่าอาหารจีน คือ the best ที่อังกฤษแล้วกันในความรู้สึกเรานะ คือแบบหาอาหารจีนอร่อยง่ายกว่าสุ่มอาหารญี่ปุ่น มีร้านมาเลเซียที่ตรงลอนดอนก็อร่อย อาหารไทยก็ อร่อยแต่ไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ มันต้องแล้วแต่ร้านแล้วก็แล้วแต่ว่าแบบเชฟที่ทำอร่อยอยู่ไหม คือต้องสุ่มวันด้วยนะ คือแบบบางวันไปอร่อยบางวันไม่อร่อยอะไรเงี้ย แล้วแต่แบบนักเรียนพาร์ทไทม์ที่มาทำ job อะ get ปะคือแล้วแต่โชค อะไรขนาดนั้นด้วย แล้วก็ ดูบอลพรีเมียร์ลีก จองง่ายค่ะ มันมีคนขายต่อเยอะ แล้วก็แบบมันมีคนแบบขาย resale อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าเราแบบไปหาจากไหน วิธีจองตั๋วก็ถ้าง่ายสุดก็คือถ้าแค่มาเที่ยวนะ ก็ซื้อจากเว็บไทย อันนี้เราซื้อจากเว็บนี้ก็คือดูได้เหมือนกัน แล้วก็แต่ราคาจะแบบแอบแรงขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็ คุ้มหลักๆคุ้มไหม คิดว่า แล้วแต่เรามองมุมไหนมากกว่า ว่าเราอยากได้อะไรจากการมาเรียนต่อ แต่ส่วนตัวนะ <laughs> ส่วนตัวถ้าเลือกได้เราอยากย้อนเวลากลับไป แล้วเลือกเรียนที่ แบบไต้หวันหรืออะไรเงี้ยที่ได้ทุนแบบไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้และได้ เรียนรู้มากกว่านี้แบบเลือกหลักสูตร2 ปีที่มันแบบเขาให้ความรู้ deep deep หรือว่าเกี่ยวกับ tech จริงๆมากกว่า คือมันไม่ได้ให้โอกาสในการย้ายประเทศง่าย และก็ไม่ได้ให้โอกาสในการเปลี่ยนสายขนาดนั้น ส่วนใหญ่ที่มาที่นี่จะได้ประสบการณ์ ได้เปิดโลก ได้ดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ก็ ไม่ได้ได้อะไรมากไปกว่านั้นอะมันไม่ได้แบบเปลี่ยนภาษา เอ้ย มันไม่ได้เปลี่ยนสาย มันไม่ได้แบบย้ายประเทศอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็คือได้ภาษากับ ได้ประสบการณ์ ก็ หวังว่าจะช่วย ในการตัดสินใจมาเรียนต่อนะคะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายก็อย่างที่เล่าไปตลอดหลักสูตรก็คือค่าเทอมประมาณ1.2 ล้าน ค่าที่พักอีกประมาณ 4-5 แสน แล้วก็ค่ากินอยู่อีกประมาณ 2-3 แสนบาท อันนี้ไม่รวมเที่ยวนะ รวมแค่ใช้ชีวิต ถ้าสมมติว่าใครแบบอยากที่จะ มาอยู่ที่นี่แบบค่ากินอยู่แบบ ค่ากินค่าเที่ยวอยากหาเอง มันก็ทำงานพิเศษหาได้นะงานพิเศษมันจะอยู่ประมาณแบบ ได้เดือนละประมาณ700ปอนด์อะไรเงี้ยถ้าเราทำเต็มที่ แนะนำว่าใครอยากมาทำงานพิเศษให้หาตั้งแต่แรกๆ เพราะว่าหาทีหลังยากมาก เพราะว่ามันแบบเขาไม่ได้รับจ็อบเพิ่ม ไม่ได้รับคนเพิ่มเขามีคนเต็มแล้ว มาถึงก็ให้รีบๆหางานดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเลือกได้ทำงานที่ ไม่ใช่ร้านอาหารไทยแบบพยายามไปอยู่ในระบบของ ระบบสมัครงานที่นี่โอเคมันต้องจ่ายภาษีก็จริงแต่ว่าหลังจากนั้นคุณจะหางานได้ง่ายขึ้น แล้วมันก็แบบไม่ใช่งานที่แบบเป็นแรงงานทาสขนาดนั้นอะมันจะดีกว่า ถ้าเป็นไปได้นะ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ดูคลิปนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีค่ะ บ๊ายบาย